โอ้ย
ป้าเพิ่นนั่งไปนั่งเราโกนคิงลุกจนจนลงหดหดเต่างอย
สวัสดีค่ะอ้ายอ้ายมาจากไสนะคะ
มาจาก
คนยังคำ
คนยังคำครับ
อ้ายฝันเกี่ยวกับจั่งใดคะเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ฝันครับ
บ่ค่ะ
ไม่ใช่ฝันครับ คือ
เจอเต็มเต็ม
เจอเต็มเต็มนี่แล้ว
เป็นจั่งใดคะอ้าย
ขายของเนาะผมขายของแล้วตอนเย็นน่ะนะเก็บของกลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ลงนี่ลงลงภูลงไปเนี่ยจะลงจะลงตีนภูนะ
ค่ะ
กดกิ่งรถผม อ่าสองครั้งจริงจริงอ่าตอนแรกผมก็ไม่เอะใจหรอกก็คิดว่าเออ คงเป็นไฟช็อตหรือบุยังสินะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่
ค่ะ
นะครับ ก็ไม่ได้เอะใจแล้วพอ ประมาณสักสี่ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
เวลาโดยประมาณเนาะมันก็ไม่เป๊ะๆหรอก
ค่ะค่ะค่ะ
ประมาณนี้แหละมาเคาะประตูบ้านมันก็เงียบแล้วเนาะพากันนอนอยู่แล้วนะ
จ้ะ ค่ะ
ก็นึกว่าญาติ มาเคาะประตู ป้องป้องป้อง จะจะลุกไปจะไปเปิดไม่มีเสียงเรียกเลย ผมก็ไม่กล้าเปิดแล้วก็กลัวกลัวเป็นโจรเป็นแรงที่เนาะตอนแรกนะ
ค่ะ
ก็แป๊บหนึ่ง ผมไม่เปิดแป๊บก็เคาะอีกวะนี่ ป๊อกป๊อกป๊อกสองสามครั้งเนี่ยเป็นจังหวะไอ้นะ
ประตูบ้านเฮาเลยนี่แม่นบ่ค่ะ
ครับประตูบ้านผมนี่แล้ว
บ่แม่นฝันบ่แม่นหยังเลย
ไม่ใช่ฝันครับผมนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นี่
คนได้ยิน
โอ้
เอออันนี้นี่นอนอยู่ในห้องผมนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
ค่ะ ค่ะ
เออนี่ก็ได้ยิน
พี่พี่ทะเบียน
คือออกมาจากห้อง
พี่ทะเบียนรถที่อะไรอ่ะ
อ๋อเก้าสองห้าหนึ่งครับ
เก้าสองห้าหนึ่งนะคะ
อ่าเก้า
ค่ะ
เอฟ ซี
เก้าสองห้าหนึ่ง
เก้าสองห้า
ออกมาถามผมเอาใครมาเรียกมาสั่นมาเคาะประตู
บ้านเลขที่ บ้านเลขที่เท่าไหร่พี่
วันที่สองแปดหกครับ
บ้านเลขที่สองแปดหก
มาที่ แปดหกครับ
ทะเบียนรถ
อ่าเก้าสองห้าหนึ่งครับ
และ
อ่าเก้าสองห้าหนึ่ง
แล้วอ้ายเคยได้มานี่อยู่บ่ค่ะ
ก็มาขายของอย่างนี้แหละครับ
อ๋ออ๋อขายของอยู่นี่
ครับ
ไม่ถึงอาทิตย์เลยมาขายของ
กลับบ้านก็เลยฝันเลยแม่นบ่คะแบบเออบ่แม่นเออแม่นบ่ได้ฝันเลยแบบ
มาขาย ไม่ได้ฝันครับไม่ได้ฝันครับไม่ได้ฝัน
เจอเต็มเต็ม
เคาะเคาะตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่มครึ่งเนาะ อ่าโดยประมาณประมาณเที่ยงคืนอาจเลยไปนิดๆนะโดยประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงเงียบ
ค่ะ
เคาะเป็นช่วงเป็นช่วง
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นค่ะเดี๋ยวแอด
อ่า เคาะเป็นช่วงสักประมาณสองสามนาทีเคาะ
ค่ะ
สี่ห้านาทีเคาะอย่างนี้นะเคาะครั้งหนึ่งมั่งปั้งมั่งสองปั้งมั่งสามปั้งมั่งแล้วแต่อย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้อยู่ฝั่ง
เออตอนแรกก็กลัวเด้
อยู่ฝั่งตลาดลานมันนะคะ
ผมก็กลัว อันนี้ออกมาถาม ใครมาเรียกออกมาออกมาสองครั้งผู้ใด
จ้ะ
ผมก็โกหกไปว่าโอ้ยเสียงตุ๊กแกผมก็ว่าอย่างนี้นะผม
ก็นอนฟังอยู่นะคะก็เป็นจังหวะ
ค่ะ ค่ะ
ปกตินี่เนาะผมก็เล่นของผมอยู่ตลอด
ยังค่ะ
นะ ดึกๆผมถึงจะนอนนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นจิ้งจกมันบอกก็ครั้งสองครั้งมันก็จบแล้วมันก็ไม่มีนานๆอาจจะมีสักทีนึงอะนะมันจะอยู่หน้าต่าง
ค่ะ
มันจะเคาะมันจะกินแมงแมลงมันหมดละครับ
ค่ะ
เออมันจะเคาะเคาะแล้วมากินแล้วมันก็ไปนะ
ค่ะ แล้วความรู้สึกล่ะคะ ความรู้สึกแบบว่า
กลัวครับ
คนลุกไหมพี่
รู้สึกอยู่บ่ว่าเป็นแม่ตะเคียนนี่
ผมรู้สึกเลยเพราะว่า
ผมคนลุก
รู้สึกมาจากนี่เลย รู้สึกเลยนะกับผมโอ้ผม
ว่าว่าใช่ว่าใช่ตรงนี้แน่สินะบอก
ผมว่าใช่แน่ๆเพราะว่าผมนี่ไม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 ่เป็นแบบนี้นะอาการผมไม่เป็นแบบนี้
บ่เคยเป็นอาการแบบนี้เลย
แบบนี้นั่นเถอะครับแล้วมันมีกดกิ่ง แล้วมันเหมือนไปหาที่บ้านนะนะ
ค่ะ
เออ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องเนาะค่ะค่ะ
เออ
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่อยู่ได้สัมผัสณจุดนี้เนาะค่ะค่ะ
อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วตอนมาเช้านี่อ้ายได้เฮ็ดหยังแน่คะนี่
อ๋อมาถึงก็มาไหว้ก่อนเลยครับอันดับแรกผมมาไหว้ก่อนเลย <laughs> มาไหว้ก่อนเลย
ได้บอกกล่าวเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
ครับมามาบอกกล่าวเพิ่น
ค่ะ
จังใดก็ให้ไปเข้าฝันซะ
ค่ะ
จะจะกินอีหยังจะอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยจะให้ทำอะไรแบบไหนเนี่ย
ค่ะ
ให้ไปบอกซะในความฝันน่ะนะ
ค่ะ
เออครับ
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะอ้าย
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ